ครับตอนนี้เราอยู่กับตาชาญนะครับผม
ว่าว่าจะแกงปลานี่เขาอีปูบอ
ยายสมอนมีอยู่แปดบาทค่ะสองบาทก็เลยไปขอลุงจิมมาสองบาทแต่ลุงจิมไม่มีลุงจิมเลยให้มาห้าบาท
เขาคือใจดีเหรอเราเป็นผู้ใด
ลุงใจดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณลุงจิมนะคะ
ขนมเยอะมากเลย
นี่ได้
ขนมเยอะมากเลยแต่ไม่มีกับข้าวนะ
ได้แล้ว
ข้าวหมด
ต้องเปลี่ยนเป็นรถกับข้าวเป็นรถขนมแทนแล้วนะครับ
กับข้าวไม่มีนะคะ
อัดอัดหน่อยรถคันเดียว
เขาจะตู้ไม่ได้
ขายสองบ้านก็หมดแล้ว
อยากได้
เออไม่มีอะไรเลย
ครับขายสองบ้านก็หมดแล้ว
อะไรเลย
ผู้นี้อัดมาเต็มที่หน่อย
นมนม
ไม่อยากได้เนื้อแห้งเนื้ออะไร
นี่ครับล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงนะครับ
รถกับข้าวลุงต้อยก็
หนิงหนาวไหมไม่ใส่แขนยาวเหรอ ดูนะย่าหนิงนะครับ กอดอกแล้ว
คิดว่ามันจะไม่หนาวนะ
คนจริงลูก
คิดว่ามันจะหายหนาวแล้ว
ครับ
พอสายมันก็หายหนาวแล้วขี้เกียจเก็บ อ่าขี้เกียจเก็บไอเสื้อกันหนาว
อืมครับ วันนี้แต่งตัวสวยเลย
เออแต่งตัวสวยเลย จะไปบางเยี่ยม
ครับ
ลาแล้วนะกกอก
ครับผมฝากช่องย่าหนิงด้วยนะครับผม
จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ เป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ รถมารถมา
ใส่เย็นใส่เย็นใส่แกงปลาใส่วุ้นเส้น
ตาชาญจะเข้าครัวนะครับผม
เออเป็นครอบครัวนึ่งข้าวเพิ่งเสร็จเรียบร้อย อะไรนะฮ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 ะ
ไปบางเยี่ยม ลาแล้วนะกกอก
เอาจะไปบางเยี่ยมแล้ว
ว่าสั่นหลา
ตายแล้ว
มันสิฮอดที่บ่ล่ะมันสิฮอดบางเยี่ยมที่บ่
ฮอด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 
เอ้าก็ไปกับลุงนั่นแหละ
เหรอ
เออ
ตายแล้ว
ย่าหนิงลาแล้วกกอกนะครับ
ลาแล้วนะตาชาญ
ลาตาชาญ
เตรียมเสื้อผ้า
ลาแล้วนะตาชาญ
ตายแล้วหัวใจว่าวิวไปหมดเลย
แม่ไม่มีเพื่อนแล้วนะตาชาญ
ตั้งแต่ได้ไม้อันนี้มา ไปไกลเลยนะ ไปไกลเลยนะ
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปแนวใหม่
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแนวใหม่
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมาแล้วย่าหนิงเปลี่ยนไปย่าซี่ก็เปลี่ยนแปลงอ๋อไปแล้วไปกันหมดเลยโอ้ย่าซี่ก็เปลี่ยนแปลง
แล้วแล้วแล้วตาชาญล่ะ
ใครอยู่กับเราล่ะ
ตาชาญก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน
เอาเปลี่ยนอะไร
สวัสดีครับ
ที่เดิมอยู่ที่เดิม
คุณเปลี่ยนไปต่างประเทศแล้ว
เอาตกลงเตรียมเสื้อผ้าแล้วบ่
เตรียมแล้ว
ไหน
อยู่รถผล
ไปกับโอ้
อ้าว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่วังเยี่ยม เป็นบ้านที่เยี่ยมสมชื่อเลยเยี่ยมอากาศก็เยี่ยมอะไรก็เยี่ยมหมดเลย
เยี่ยม เหรอ นะคะ เหรออืม
ก็ย่าหนิงสวยขึ้นเยอะนั่น
อืม
ย่าหนิงกำลังมีความรัก
อืม
กำลังมีความรัก
ใช่ค่ะ
โอ้ยเจ้าก็บอกบาป
อ้าวคนมาดูนี่ไม่ได้นะนี่
ยายหายายอันสมอน
อย่าหาประเด็นให้ยายหนิงนะทัวร์จะลงนะ
หาประเด็ให้ยายหนิงทั่วที่
ปั่น ปั่นอีกแล้วปั่นอีกแล้ว
ชอบเบิร์สตอรี่นะคะดี
สุกไส้น้ำอีกแล้ว
ครับสวัสดีค่ะ โอ้ยข่อยละเมื่อยเด้
คอยละเมอยดิถอยครับ
อบอุ่นมัน
ไม่อยากมีทัวร์นะยาย
สวย
ยายสมอนไม่อยากมีทัวร์นะ
ไม่มีหรอกย่าหนิงเขาน่ารักอยู่แล้วเขาสวยตลอด
สาวอินเดียเนาะ
อัปเดตเช้าๆนะครับ
แขกเนาะใครจะสวยเท่าย่าหนิง
แม่ดานะครับ หนาวไหมครับสวัสดีครับ
หนาวค่ะอุ้ยยัง
อากาศเย็นเนาะ
เสียดายไม่เอาผ้าห่มมาด้วย
<laughs> ถ้าแบบผมต้องเอาหมอนเลย
ไม่ผ้าห่มผ้าขนหนู
อ๋อ
พื้นใหญ่อยู่อุ่นดีนะคะ
รถรถมาแรงรถมาแรง
มันหนาว
หนาวมาก
หนาวเย็นนะวันนี้น่ะต้องเอาผ้าห่มไป
ยายใส่ยายยังหนาวเลยเพราะมันหนาวเนอะ
แอนถูกหวยไหมแอน แอดแอนนะครับอ่าแมงครับแมงครับผม
สวัสดีครับ
ปากแดงกันนะแมงอ่ะ
ไม่ปากแรงไม่มีแรงสู้
เออ
ต้องถามคนนี้แม่รถขอถามหน่อยแม่ถามหน่อย
ครับผม
วันเกิดลุงจิมเหรอ
ผมก็ยังไม่รู้เนี่ยแกพูดเล่นพูดหัวเนี่ยลองลองถามดูลอง
นี่แหละ นี่แหละ
นะเดี๋ยวลองไปถามดู
ถาม จริงหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้เดี๋ยวลองไปถามดู
ไปถามไปถามคุณไปถาม ลูกไปถาม
ยายาสมอนไปก่อนเดี๋ยวตามไป ดูรถด้วยนะ
พี่สมอนไปก่อนบอกล่วงหน้า
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่กกอกนะครับ
ไม่สมอน
จิมมี่ครับ
อ่า
Happy Birthday นะครับผม
thank you
ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ เงินทองไหลมาเทมา
อ่ะไหนๆแกก็รู้แล้ว
อะไร
ครบรอบ 57 ปีลุงจิมมี่นะครับ วันนี้
เจ็ดปีนะคะ
เขาฟื้นเนาะบอกเมื่อกี้บอกเขาฟื้นแล้ว
ยังอีกเซอร์ไพรส์อีกแล้ว เอาเอามาเอามา
อวยพรวันเกิดพ่อจิมมี่
อ๋อ
โอ้ยดีใจนึกว่าได้รถรถทั่วอีกสันดอก
ดีใจมัน
เออ
หมอก็คันเก่าหมอก็ไปสิ
เอออยากได้ไหมรถทัวร์
นี่เลยเขาบอกว่าเขาไม่รู้เขาบอกว่า
เนี่ยลุงจิมมี่ครบ 57 ปีนะครับวันนี้ anniversary นะครับ
HBD ตัวเองไปแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ
เอ้า
ฮะ
แล้วเหรอครับ
แล้ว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 
โอ้แสดงว่ารู้อยู่
ดูในคลิปดูในคลิป
ทำอะไร
ไม่ไม่ไม่ได้ทำคลิปเลย
อ๋อ
มันเราแก่แล้วเนาะไปซีเรียสอะไรเรื่องมันกงมันเกิดนะ
อ๋อรู้
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
โอ้หัวก็ได้หาที่
ลาแล้วครับลาแล้วลาแล้ว
ตาชัน
ถ้าบอกว่าลาแล้วกกอกห้ามมา
ไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาชานประกาศลั่น
ใครบอกว่าลาแล้วกกอกห้ามมา
เอออาชานประกาศลั่น
ไม่ลาแล้วตา
ตาชานประกาศลั่นกกอกนะครับ ห้ามเข้านะครับใกล้ลาแล้ว ตาชานแกล้งนะครับ ตาชานแกล้ง ตาชานแกล้งเนาะ
มุกฮาตา
มุกฮามุกฮา
ตอนตอนบ่ายที่ไปวังเยี่ยมมันบอกตอนบ่ายป้าเข้ากันได้นะ
ฮะ
ไอ้ตองไว้
ทำอะไร
ซื้อเค้กวันเกิดให้เราอะ
เออเดี๋ยวมันมีงาน
เออแม่เนาะหลังจากงานแล้วก่อนเนาะ
เดี๋ยวก็ว่ากันเดี๋ยวมีงานมีงานเช้านะครับ
สองบาท
ไปขอเจ้าของงานวันเกิด
ห้าบาท
คือได้ไปขอเจ้าของงานวันเกิด
ไอ้ยายบอกว่ามันมีมันเกิดมันหยังอันพอดีจะไปซื้อนมเงินตัวเองมีแปดบาทก็เลยว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไหนสิได้อีกสองบาทไปขอลุงจิมกันนะอุ้ยเจ้าคือขอหลายแถวเพิ่นว่าเอาก็ข่อยจะเอาสองบาทเอาข่อยจะไปหาสองบาท
มันขาดอยู่สองบาทดิ
เออเพิ่นก็เลยบอกว่าอ่ะข่อยบ่ให้เจ้าสองบาทข่อยให้เจ้าห้าบาทไปเลยยายไม่รู้ว่ามันเกิดลุงจิมยายไปขอตังค์ลุงจิมสองบาท
อย่าลืมกดไลค์นะฮะ.